โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสของท็อตแนมฮ็อตสเปอร์เปิดใจหลังจากที่ไก่เดือยทองเปิดบ้านพ่ายกับเลสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อสองณสนามท็อตแนมฮ็อตสเปอร์สเตเดียมในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา ในช่วงนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสอง เลสเตอร์ได้จุดโทษจากจังหวะที่แซดออริเย่กระแทกใส่เวสลีย์โฟฟาน่าล้มในเขตโทษผู้ตัดสินย้อนไปดู วี เอ อาร์ และก็เป่าให้จุดโทษก่อนจะเป็นวาร์ดี้รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดเลสเตอร์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ จากนั้นนาทีที่ ห้าสิบเก้า วาร์ดี้ก็โหม่งบอลไปชนหน้าแข้งของโทบี้อันเดอร์เวโรเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเอง จบเกมเลสเตอร์บุกมาชนะ สองศูนย์ คว้าสามแต้มสำคัญได้อย่างสุดยอดและขยับไปรั้งรองจ่าฝูงมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูง สี่ แต้ม โดยหลังจบเกมมูรินโญ่กล่าวว่า เราเริ่มต้นได้ไม่ดีผมสามารถชี้ผลงานของนักเตะแต่ละคนได้แต่ผมไม่ทำ เรามีช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมในช่วงครึ่งแรก ตอนแรกที่เราคุมเกมเอาไว้ได้หมดเรามีโอกาสถึงสองครั้งที่จะยิงประตู ครึ่งแรกเราคาดหวังว่าสกอร์อาจจะ ศูนย์ศูนย์ จากนั้นคุณก็ตกเป็นรองศูนย์ประตูต่อหนึ่งในครึ่งหลัง เราดันยิงเข้าประตูตัวเองทั้งที่เราครองเกมเอาไว้ได้หมด และเราสร้างโอกาสได้มากมาย และนั่นยิ่งทำให้เราต้องพบกับความยากลำบาก ปฏิกิริยาตอบสนองของเราออกมาด้านบวก แคสเปอร์ ชไมเคิลมีจังหวะเซฟสำคัญมากๆสองครั้ง ถ้าสุดท้ายเกมนี้เราแพ้เพราะเสียจุดโทษกระทำเข้าประตูตัวเอง หากมองจากผลการแข่งขันดูเหมือนคู่แข่ง จะควบคุมเกมหรือทำผลงานได้ดีกว่าเราแต่นั่นไม่ใช่เรื่องจริงฟอร์มการเล่นของเราไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้ดูเหมือนว่าพวกเขาสมควรที่จะชนะหรือเราสมควรแพ้ มันเป็นเกมที่แย่มากๆมูรินโญ่กล่าว โชเซ่ มูรินโญ่เทรนเนอร์จอมอหังการของท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดปากหล่นวาทะให้แฟนๆได้ฮือฮาอีกครั้งหลังระบุตนเองคือโค้ชที่เป็นตัวอย่างชั้นดีของคนที่ประพฤติตัวได้ถูกต้องตามกฎต่างกับโค้ชคู่แข่งอย่างเจอร์เกนคล็อปของลิเวอร์พูลหรือเป๊ปกวาร์ดิโอลาของแมนซิตี้ซึ่งตกเป็นประเด็นขัดแย้งกับผู้ตัดสินอยู่บ่อยๆในช่วงหลัง ก่อนหน้านี้คล็อปคือโค้ชที่โดนวิจารณ์อย่างหนักพอสมควรกับการแสดงออกข้างสนามแบบเกรี้ยวกราดและต่อปากต่อคำกับผู้ตัดสินบ่อยครั้งรวมไปถึงเป๊ปที่เคยทะเลาะกับผู้ตัดสินที่สี่เรื่องทดเวลาบาดเจ็บถึงขั้นมีการเอามือพยายามคว้าป้ายบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมูรินโญ่นั้นมองว่าตัวเองสามารถวางตัวได้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ ผมเคยใช้เวลาอยู่หลายปีในฐานะของตัวอย่างชั้นดีของโค้ชที่มีความประพฤติแย่ๆและผมมักจะถูกลงโทษอยู่เสมอในช่วงเวลาแบบนี้ผมพิจารณาตัวเองและผมก็เชื่อว่าผู้ตัดสินก็คงทำแบบเดียวกัน ตอนนี้ผมกลายเป็นตัวอย่างที่ดีของโค้ชที่อยู่ตรงข้างสนามแต่ผมก็ยังเห็นโค้ชคนอื่นทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมันมีบางคนที่ข้ามเส้นไปในจุดที่ผมไม่มีวันทำแน่นอนแต่พวกเขาก็ไม่โดนลงโทษอะไร มูรินโญ่กล่าว โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือของสเปอร์ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าทีมของตนและเลสเตอร์ก็ไม่ได้เล่นดีด้วยกันทั้งคู่ในนัดพลพรรคจิ้งจอกบุกมาเอาชนะสเปอร์ได้ถึงถิ่น สองศูนย์ มูรินโญ่กล่าวหลังจบเกมว่า มันน่าผิดหวังแต่ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่แปลกและยากที่จะอธิบาย มันเป็นเกมที่เราแพ้เพราะจุดโทษและการทำเข้าประตูตัวเอง มันเป็นเกมที่ผู้รักษาประตูของคุณไม่ได้เซฟแม้แต่ครั้งเดียวมันเป็นเกมที่เราเล่นไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เราออกสตาร์ทไม่ดีแต่หลังจากนั้นช่วงเวลาที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือเมื่อเราเสียประตูจากนั้นก็ทำเข้าประตูตัวเอง ทีมพยายามและสร้างโอกาสได้ไม่มาก และผมไม่คิดว่าทั้งสองทีมจะเล่นได้ดีกันมากสักเท่าไหร่นัก เรามีโอกาสดีที่สุดในครึ่งแรกพวกเขามีสองหรือสามโอกาสดีๆและจากนั้นพวกเขาก็มาได้จุดโทษซึ่งมันไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่อันตรายอะไรคู่แข่งกำลังวิ่งห่างออกจากหน้าปากประตูของเราหลายทีมต่างอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน และมันก็สามารถที่จะเกิดความผิดพลาดสร้างความแตกต่างได้ แซดโอริเย่ไม่จำเป็นต้องเข้าปะทะแน่นอนเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแต่ผมจะไม่โทษเขาหรอกนะ เราสมควรที่จะบุกชนะลิเวอร์พูลและนั่นจะทำให้เป็นสัปดาห์ที่มหัศจรรย์เพราะไม่มีใครที่ทำแบบนั้นได้มาเป็นเวลานานแล้วตอนนี้ถ้าคุณมองไปยังตารางทุกทีมก็อยู่ตรงนั้น